งูเหลือมโผล่ชักโครก กัดก้นสาวใหญ่ เจ้าตัวฮึดสู้ จับหักคอด้วยมือเปล่า ตายอนาถคาห้องน้ำ เมื่อวันที่ 20 ตุลาคม ผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังบ้านในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ตำบลแพรกษา อำเภอเมืองสมุทรปราการ เพื่อพบกับนางสาวบุญส่ง อายุ 54 ปี เจ้าของบ้าน หลังจากในโลกออนไลน์แชร์ข่าวกันว่า นางบุญส่งถูกงูเหลือมยาวประมาณ 2 เมตร กัดแก้มก้น และนิ้วมือขวาจนได้รับบาดเจ็บ ซึ่งนางบุญส่งได้สู้กับงู จนหักคองูตัวดังกล่าว ด้วยมือเปล่าจนงูตาย นางบุญส่งเล่าว่าเมื่อประมาณ 21 นาฬิกาของเมื่อวานนี้กำลังจะเข้าไปปลดทุกข์ในห้องน้ำภายในบ้าน ขณะที่กำลังนั่งลง ตนต้องตกใจอย่างขีดสุด เมื่อมีงูเหลือมขนาดยาวประมาณ 2 เมตร ฉกและกัดเข้าที่แก้มก้นอย่างแรง ด้วยความเจ็บปวดและตกใจ ตนจึงรีบลุกขึ้นจากโถส้วม แล้วใช้มือดึงงูออกจากแก้มก้น แต่ด้วยความดุร้ายของงูชนิดนี้กลับแว้งกัดเข้าที่นิ้วมือของตน ด้วยความตกใจ ตนจึงใช้มืออีกข้างหนึ่ง หักคองูเหลือมตัวนั้น จนงูตายในทันที โดยบ้านหลังนี้ตนอาศัยอยู่มานานกว่า 10 ปี ไม่เคยเจอสัตว์เลื้อยคลานเข้าบ้านเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่พอเจอแบบนี้ก็ทำให้ตนถึงกับผวา และหวาดระแวงทุกครั้งที่เข้าห้องน้ำ จนแทบไม่กล้าจะเปิดโถส้วม ตนจึงบอกให้แฟนหาตะแกรงมาปิดตามปากท่อระบายน้ำที่เป็นช่องทางเข้าทุกจุดของบ้าน เพื่อป้องกันสัตว์เลื้อยคลานที่จะมาพร้อมกับฤดูฝน และคลายความกังวลของบ้าน ซึ่งครั้งนี้ถือเป็นเคราะห์ดีที่ตนไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมาก